สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเล่าสู่กันฟังสวัสดีครับคุณจตุพันธ์ครับ
สวัสดีค่ะคุณพีรพัฒน์และสวัสดีท่านผู้ฟังค่ะ
ครับตกลงชัดเจนแล้วนะฮะเรื่องวันหยุดเนี่ย
ใช่ค่ะชัดเจนค่ะ
เพราะว่าลือกันมาอะไรนะตั้งแต่วันที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองอันนี้ข่าวลือเลยครับข่าวลือแต่ของจริงวันนี้ท่านนายกบอกแล้วว่าไม่ได้หยุดชดเชย
ค่ะ
แต่เป็นวาระการหยุดปกติคือวันสี่วันที่สี่เนี่ยวันเสาร์
ค่ะ
แล้วก็วันที่ห้าวันอาทิตย์วันที่หกนี่วันสำคัญทางศาสนาใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นวันเข้าพรรษา
ครับ อ่าก็พรรษาแล้วก็เจ็ดก็อาสาฬหะใช่ไหม
วันที่เจ็ดน่ะเป็นวันหยุดชดเชยวันอาสาฬหบูชาก็คือวัน
อ๋อ วันที่ห้าอาสาฬหะ
วันที่ห้าเป็นวันอาสาฬหบูชา
อ่าโอเคเข้าใจละ
ค่ะ
สรุปหยุดสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับไม่ไม่ต้องไปต่อนะ
ไม่ค่ะ
ไม่ไม่ต้องไปต่อเป็นแปด เก้า สิบไม่ต้องเอาแค่นี้พอสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับอ่ะเอาละครับวันนี้วันอังคารรายการเล่าสู่กันฟังก็มีเรื่องราวจะมาฝากกันเช่นเคยนะครับในช่วงแรกของรายการช่วงเล่าข่าวครับ
ค่ะ ค่ะในวันนี้ช่วงเล่าข่าวนะคะพูดคุยกันถึงเรื่องการที่จีนระงับนำเข้าปลาแซลมอนหลังโควิดระบาดระลอกสองเรื่องนี้นะคะพูดคุยกับสัตวแพทย์หญิงอรพิรุณ ยุรชัยนายสัตวแพทย์ชำนาญการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคในช่วงเล่าข่าวค่ะ
ส่วนอีกช่วงหนึ่งจะเป็นช่วงเล่าเรียงนะครับอันนี้ครับ
ค่ะช่วงเล่าเรียงวันนี้นะคะพูดคุยกันถึงเรื่องอาชีวะค่ะเตรียมพร้อมเปิดเทอมเข้มงวดตามคู่มือป้องกันโควิดในสถานศึกษาพูดคุยกับคุณณรงค์แพ้วพลสงฆ์ค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการในช่วงเล่าเรียงค่ะ
วันนี้รายการเล่าสู่กันฟังเราจะมอบกระปุกออมสินอาเซียนนะครับจากธนาคารออมสินจำนวนสองรางวัลเท่านั้นท่านผู้ฟังก็สามารถ ที่จะร่วมสนุกนะครับโดยการตอบคำถามผ่านมาทาง เอส เอ็ม เอส นะครับพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งมาที่หมายเลข สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า หรือทาง Facebook Live เข้าไปที่เพจเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบการสุ่มจากคอมพิวเตอร์เพื่อคัดเลือกรายชื่อผู้โชคดีวันนี้สองท่านสองรางวัลเท่านั้นนะครับส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวทางรายการจะติดต่อกลับไปเองนอกจากนี้ครับทางรายการได้เพิ่มช่องทางการรับชมย้อนหลังผ่านทาง YouTube นะครับโดยพิมพ์คำว่าเล่าสู่กันฟังแล้วก็พิเศษครับสำหรับท่านผู้ชม Facebook ที่กดไลค์กดแชร์รายการมากที่สุดในแต่ละเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมีของขวัญชิ้นพิเศษมอบให้กับท่านอีกด้วยนะครับ
ค่ะเรามาฟังข้อมูลก่อนนะคะท่านผู้ฟังเพื่อร่วมสนุกในกิจกรรมวันนี้กันข้อมูลสำหรับวันนี้ค่ะธนาคารออมสินเชิญชวนออมเงินกับสลากดิจิทัลอายุหนึ่งปีหน่วยละยี่สิบบาทค่ะสามารถระบุจำนวนเงินที่ต้องการฝากได้ถึงได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทและสูงสุดไม่เกินสิบล้านบาทค่ะนี่เป็นข้อมูลนะคะฟังกันอีกครั้งหนึ่งค่ะธนาคารออมสินเชิญชวนออมเงินกับสลากดิจิทัลอายุหนึ่งปีหน่วยละยี่สิบบาทสามารถระบุจำนวนเงินที่ต้องการฝากได้ตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทและสูงสุดไม่เกินสิบล้านบาทค่ะนี่เป็นข้อมูลกันนะคะท่านผู้ฟังให้ทุกท่านนั้นร่วมสนุกด้วยการส่งคำตอบเข้ามาค่ะสำหรับช่วงนี้ฟังคำถามกันเลยนะคะวันนี้ทางรายการขอถามว่า ธนาคารออมสินค่ะ เชิญชวนออมเงินกับสลากดิจิทัลอายุ หนึ่ง ปี หน่วยละ ยี่สิบ บาท สามารถระบุจำนวนเงินที่ต้องการฝากได้สูงสุดไม่เกินเท่าไหร่ค่ะ
ส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับสำหรับรายชื่อผู้โชคดีครับประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนจากจังหวัดลพบุรีนะครับคุณจรินทร์หานเพชรขอแสดงความยินดีด้วยมาถึงช่วงข่าวประชาสัมพันธ์ครับ
ค่ะและข่าวประชาสัมพันธ์ในช่วงนี้นะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายอิสระวงรุ่ง รองผู้อำนวยการธนาคารออมสิน กลุ่มลูกค้าบุคคลได้ร่วมแถลงข่าวงานสหกรุ๊ปแฟร์ออนไลน์ ปี หกสาม ค่ะ ซึ่งเครือสหพัฒน์นั้นจัดขึ้น เพื่อนำสินค้าอุปโภคบริโภคในเครือมาจำหน่ายในราคาพิเศษ ลดสูงสุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้บริโภค ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สหกรุ๊ปแฟร์ ดอท คอม ที่จะลิงก์ไปยัง สาม แพลตฟอร์มนะคะ มี Lazada Shopee เจ ดี Central ระหว่างวันที่ สองถึงห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ในส่วนของธนาคารออมสินนะคะ ได้มีการจัดโปรโมชั่นสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าผ่านบัตรเครดิตธนาคารออมสินตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไป แล้วก็เซลล์สลิปนั้นจะได้รับส่วนลดเพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับลูกค้า และสนับสนุนการซื้อขายในยุค New Normal ค่ะ
เอาละครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงเล่าข่าวนะครับกับเรื่องราวของ จีนที่เขาระงับการนำเข้าปลาแซลมอนนะครับหลังจากมีโควิดระบาดระลอกสองเกิดอะไรขึ้นไปพูดคุยกับสัตวแพทย์หญิงอรพิรุณยุรชัยนายสัตวแพทย์ชำนาญการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคตอนนี้อยู่ในสายนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับเราจะสรุปว่าปลามีปีเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยฮะตอนนี้ยังฮะตอนนี้
เอ่อจริงๆตอนนี้เนี่ยณปัจจุบันเนี่ยเรายังไม่เห็นเอ่อเป็นรายงานทางวิชาการนะคะว่าปลาเนี่ยจะจะเป็นโควิด
อ่าครับครับ
สิบเก้า ได้นะคะทีนี้แต่ว่าแต่อย่างไรก็ตามนะคะ
ครับ
เนื่องจากว่า เอ่อสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมด้วย
อ๋อครับ
ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะคะว่าอาจจะเป็นมาเอ่อเหมือนปนเปื้อนเชื้อนะคะ
อืม
มาจากสิ่งแวดล้อมได้เช่นเดียวกัน อย่างเช่นเอ่อเขียงปลาเป็นต้นนะคะ หรือว่า
อ่าครับ
เอ่อเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ร่วมกันเป็นต้นค่ะ
อืมครับถ้าสมมติอันนี้สมมติฐานเราคุยกันสองคนนะคุณหมอว่าเอ่อถ้ามันเกิดจากเขียงปลาเนี่ยมันจะนำเข้าสู่ตัวมนุษย์ได้ยังไง
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นในลักษณะเดียวกันกับการติดเชื้อ เลยนะคะ อย่างเช่นเอ่อสมมุติถ้าเกิดว่ามีเชื้ออะไรก็ตามนะคะ
ครับ
ขออนุญาตเป็นพูดเป็นโดยรวมก่อนไม่ว่าจะเป็นเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อไวรัสนะคะ
อ่าโดยรวมฮะยังไงฮะ ครับ
ทีนี้เนี่ยเราจะต้องมาดูกลไกของเชื้อก่อน เชื้อชนิดนี้ไม่ว่าจะเป็นเชื้ออะไรก็ตามนะคะ
อ่า
มันมีอยู่ตามสิ่งแวดล้อมอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็มันจะมีการปนเปื้อนส่งต่อถ่ายทอดเชื้อถึงกัน
ครับ
อย่างเช่นการใช้เอ่อสมมุติว่าเอ่อมีวัสดุอุปกรณ์หนึ่ง มีเชื้ออยู่นะคะแล้ว
อืม
เอาไปใช้ร่วมกันกับอีกอันนึงนะคะมันก็จะทำให้เกิดการปนเปื้อนของเชื้อได้
ครับ
ทีนี้เนี่ยมันจะถ้าเกิดว่ามนุษย์หรือใครก็ตามนะคะไปสัมผัสกับเชื้อเหล่านี้เนี่ยก็มีโอกาสติดต่อเข้ามาสู่ร่างกายเราได้เช่นเดียวกัน
อืมครับ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะการการถ่ายทอดเชื้อเลยนะคะอย่างเช่นสมมุติว่า
ครับ อ่าฮะ
เราลองจินตนาการละกันเนาะว่ามีเขียง
อ่าครับ
A กับเขียง B แล้วเราใช้มีดมีดใบเดียวกัน
อ่าครับ
มีดอันที่หนึ่งไปจุ่มเชื้อใช้กับเขียง A
ครับใช่กับ A
แต่ว่ามีดอันนี้อันเดียวเนี่ยแหละจะไปใช้กับเขียง B ด้วยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเขียง
ครับ
B เนี่ยก็จะมีการปนเปื้อนเชื้อเหมือนกันถูกต้องไหมคะ
อ๋อแต่มันจะน้อยกว่า A ใช่ไหมฮะ
อ่าเป็นลักษณะเดียวกันเอ่อในเรื่องของปริมาณเชื้อค่ะมีโอกาสเท่าเทียมกัน
อ๋อ
คือ จริงๆแล้วเนี่ยการการติดเชื้อเนาะมันขึ้นอยู่กับปริปริมาณเชื้อด้วยเช่นเดียวกันนะคะเช่นว่าสมมุติว่าเชื้อหนึ่งตัวสามารถก่อโรคได้แล้วนะคะในในขณะที่เชื้ออื่นๆเนี่ยมีอาจจะต้องมีประมาณสักสิบตัว
ครับ ครับ อืมใช่ใช่ ครับ
สมมุติถ้าเกิดมีดหนึ่งใบใช้กับเขียง A เขียง A มีเชื้อยี่สิบตัว
อืม
แต่มีดใบเดียวกันเนี่ยมาใช้กับเขียง B ทำให้เขียงแต่ว่าเขียง B เนี่ยมีการปนเปื้อนเชื้อแค่ แค่สองตัวเท่านั้น
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นปริมาณเชื้อไม่เหมือนกันการติดต่อก็จะไม่เหมือนกันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อ๋อนี่เป็นเป็นโครงสร้างการติดต่อของเขาซึ่งจริงๆแล้วถ้าถ้าสมมตินะครับมนุษย์เราเนี่ยไม่เอามือไปสัมผัสแล้วก็เอาเข้าปากเข้าจมูกอย่างกรณีของโควิด สิบเก้า เป็นต้นเนี่ย มันมีโอกาสไหมฮะที่จะติดทางอื่น
ค่ะ อ่าใช่ค่ะคืออย่างนี้ค่ะประเด็นเนาะการป้องกันตัวเองอะค่ะการล้างมือให้ถูกต้องนะคะล้างด้วยสบู่ล้างด้วยน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะคะหรือว่าใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือเนี่ยแล้วก็ใช้ระยะเวลาในการล้างเนี่ยที่เหมาะสมเนาะยี่สิบวินาทีขึ้นไป
ครับ ครับ
นะคะอันนี้จะช่วยปกจะช่วยป้องกันการติดเชื้อของตัวเองได้มากเลย
อืม
นะคะ ก็จะช่วยจะช่วยได้ในลักษณะเดียวกันสมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราไปใช้อุปกรณ์ร่วมกันนะคะอย่างเช่นใช้มีดใช้มีดอันเดียวกันแต่ว่ามีดอันนี้ผ่านการล้างไปเรียบร้อยแล้วแล้วมีดอันนี้มาใช้กับเขียง
ช่วยได้ ครับ ครับ
B เขียง B ก็จะไม่มีเชื้อถูกต้องไหมคะ
อ๋อต้องล้างก่อนเหมือนกันหลักการเดียวกันเลยนะฮะ
ต้องหลักการเดียวกันเลยค่ะ
อ๋อครับเพราะฉะนั้นล้างมือให้สะอาดคุณก็ไม่เอ่อมันก็ไม่มีสิทธิ์ไปติดอยู่แล้วเพราะว่ามือที่เราไปเช็ดไปถูตามปากตามจมูกเราถ้ามันไม่มีไม่เอ่อมันสะอาดมันก็ไม่มีเชื้อโรคมา
ใช่ตราบใดก็ตามเนี่ยที่เราทำให้มือของเราหรือว่าเอ่อเสื้อผ้าของเราไม่มีเชื้อไม่มีการปนเปื้อนของเชื้อเนี่ยเราก็จะไม่ติดเชื้ออยู่ดีค่ะ
ครับ ครับ อ่าทางนั้นผมสมมุติต่อคุณหมอว่าเกิดไอปลาแซลมอนส่วนใหญ่เราจะนิยมทานเนื้อปลาดิบๆใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่าทีนี้ถ้าเกิดมันมีเชื้ออยู่มีโควิดอยู่ในปุ๊บเนี่ยมันจะเข้ามาในร่างกายเราได้ไหมฮะ
ค่ะคือจริงๆแล้วนี่ต้องดูก่อนนะคะในเรื่องของกรรมวิธีการนำเข้าปลาแล้วก็การเลี้ยงปลานะคะ
อืม ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยปลาแซลมอนทุกชนิดนะคะที่ที่นำเข้าในประเทศเนี่ยส่วนใหญ่จะมาในรูปแบบของแช่แข็ง
แช่แข็งอ่า
และนอกจากนี้เนี่ยกฎหมายของประเทศไทยนะคะก็จะมีในเรื่องของการควบคุมมาตรฐานสินค้าที่ที่จะเข้าสู่ประเทศไทยนะคะ
ครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรใดๆก็ตามเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าปลาที่ไม่ได้มาตรฐานหรือว่ามาจากฟาร์มที่ไม่ได้มาตรฐานเนี่ยหรือมีโอกาสปนเปื้อนของเชื้อเนี่ย
ครับ
โอกาสที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทยน้อยมากๆจนถึงไม่มีเลย
อ๋อเนี่ยอยากจะถามคุณหมอพอดีว่าเรามีมาตรการในการตรวจสอบยังไงฮะไม่ให้เชื้อไม่ไม่ให้มีเชื้อติดการติดเชื้อมาเนี่ยคุณหมอ
ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของมาตรฐานการตรวจสอบนะคะคงจะต้องดูในเรื่องของบรรจุภัณฑ์ก่อนนะคะว่าบรรจุภัณฑ์ของเขาเนี่ยมีความสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหนนะคะที่จะ
อ่าฮะ
ที่จะมีการปนเปื้อนของเชื้อหรือเปล่านะคะแล้วก็กระบวนการขนส่งนะคะมีการทำความสะอาดก่อนหรือไม่นะคะที่จะนำเข้ามาสู่ประเทศไทยค่ะ
ครับ อืมสองอย่างนี้น่าน่าจะพอใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะก็ก็น่าจะเพียงพอค่ะ
ครับ อ่ะ ทีนี้เอาละอันนั้นเป็นเป็นนำเข้ามาซึ่งรู้สึกประเทศไทยเราจะไม่มีการนำเข้ามาไหมฮะจากจีน
เอ่อตอนนี้เท่าที่ลองเช็คเนี่ยยังไม่ยังไม่ทราบนะคะยังไม่ได้เอ่อยังไม่ได้รับรายงานนะคะว่ามีการใช่ใช่ยังไม่มีรายละเอียดอะไรแบบนี้นะคะ
ไม่มีรายละเอียดฮะอืม ครับแล้วรสส่วนใหญ่แซลมอนในบ้านเรานี่ที่เรารับประทานกันอยู่นี่มาจากไหนฮะ
ค่ะเอ่อจริงๆแล้วเนี่ยมีจากหลายหลายหลายเอ่อหลาย
หลายแหล่ง
หลาย หลายอย่างเหมือนกันใช่ถูกต้องนะคะอย่างเช่นมาจากประเทศเอ่อทวีปยุโรปก็มีนะคะแล้วก็ทวีปเอเชียส่วนใหญ่เป็นประเทศเมืองหนาวนะคะที่นำเข้ามาก็จะมีการขนส่งใช้ระยะเวลาในการขนส่งแล้วก็แช่แข็งเข้ามาค่ะ
ครับ อ่าครับ อ๋อ อ่าครับอ่าทีนี้กลับมาในประเทศไทยซึ่งเราไม่ประเทศเราเลี้ยงแซลมอนไม่ได้ใช่ไหม
เอ่อประเทศเราเนี่ยเลี้ยงแซลมอนได้ไหมจริงๆแล้วมันจะเป็นในส่วนของแถบๆถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดนี่น่าจะอยู่ในแถบๆภาคเหนือใช่ถูกต้องถูกต้องค่ะเพราะเนื่องจากว่าปลาประเภทนี้เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้อากาศที่มันมีความเย็นค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันแล้วก็
ภาคเหนือ อ๋อ ครับ
มีภาวะสิ่งแวดล้อมที่เหมาะสมนะคะจะเลี้ยงได้
ครับ อ๋อแต่ให้ผมเดาเอาถึงแม้จะมีในภาคเหนือมันก็ไม่พอกินทั้งประเทศอยู่ดีอะ
จะไม่พออยู่แล้วใช่ถูกต้องค่ะ
<laughs> มันมันน้อยเหลือเกินเอาเป็นว่าถ้าเลี้ยงในประเทศเนี่ยมันไม่มีโควิดเข้ามาเกี่ยวข้องก็ไม่น่ากังวลอะไรนะฮะ
ค่ะ
นะครับอ่ะทีนี้ถ้าเป็นถ้าเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านเราอย่างอย่างกรณีที่อาจจะเป็นตัวอื่นที่ไม่ใช่แซลมอนแต่ว่ามันเกี่ยวพันกับเรื่องที่มนุษย์ต้องกินเข้าไปเนี่ย เอ่อถ้ามันจะมีโอกาสติดนะครับมันจะมาจากทิศทางไหนบ้างฮะคุณหมอ
เอ่อ ถ้าเกิดว่ายกยกตัวอย่างเอายกตัวอย่างอย่างนี้ก็แล้วกันค่ะ
อ่าฮะ
พวกเนื้อสัตว์แล้วกัน
อ่าอ่าได้ได้ได้
เนื้อสัตว์กุ้งปูหอยอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ
อ่าครับครับครับ
เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยการปนเปื้อนนะคะก็อาจจะปนเปื้อนมาจากการที่หนึ่งมีคนที่ที่มีเชื้อปนเปื้อนเอ่อที่มีเชื้ออยู่อย่างเช่นเป็นคนที่เป็นหวัดเป็นโควิดอยู่อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ไปจับสัมผัสกับเนื้อชนิดนั้นนะคะแล้วแล้วก็เอาเข้ามาเนาะแล้วก็นำมาประกอบอาหารอาจจะกินดิบๆโดยที่ไม่ได้ผ่านการล้างอย่างถูกต้องถูกวิธี
อืม ครับ ครับ
นะคะก็จะทำให้เกิดเอ่อเกิดการปนเปื้อนของเชื้อหรือเชื้อเข้าสู่ร่างกายได้
อืม
แต่ตราบใดก็ตามนะคะถ้าเกิดว่าเนื้อลักษณะแบบนั้นเนี่ยเอ่อมีการปนเปื้อนเชื้อแต่ว่าเรามีการล้างที่ถูกวิธีอย่างเช่นการล้างน้ำก่อนอะไรก่อนนะคะ
ครับ
แล้วก็มีการปรุงอาหารอย่างสุกนะคะ
สุกนะฮะอืม
เพราะฉะนั้น สุกถ้าเกิดว่ากินอาหารสุกๆเนี่ยโอกาสที่เชื้อเข้ามาสู่ร่างกายจะน้อยมากๆเลย
อ่าครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องสุขลักษณะการกินอาหารนะคะ
ครับ
อย่างเช่นกินร้อนช้อนกลางนะคะ ก็ยังสามารถใช้กับใช้กับการป้องกันโรคนี้ได้อยู่นะคะ หรือว่าอย่างเช่นการใช้เนื้อสัตว์การประกอบอาหารการการประกอบประกอบอาหารโดยใช้เนื้อสัตว์อาจจะต้องมีการแยกเขียง
ครับ
หรือว่าแยกภาชนะสำหรับใส่ วัตถุดิบที่ดิบกับวัตถุดิบที่สุก
อืม
ค่ะ อันนี้ก็จะช่วยป้องกันได้เหมือนกันค่ะ
ครับจริงๆเราก็ทำกันอยู่แล้วใช่ไหมฮะในปัจจุบันนี้
ในบางบ้านทำกันนะคะ แต่ว่าในบางบ้านเนี่ยต้อง ต้องต้องขอความร่วมมือกับประชาชนด้วยนะคะ ว่าขอให้ขอให้แยกอย่างนี้เนี่ยจะปลอดภัยกับตัวเรามากที่สุด
อ่าตระหนักสักนิดหนึ่งนะครับ
ใช่
นะครับอ่ะเอาล่ะก็เอาเป็นว่าตอนนี้คนที่อยู่ในประเทศไทยเราถ้าจะรับประทานเนื้อสัตว์จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเราไม่เจาะจงเนี่ยนะฮะคุณหมอทางที่ดีที่สุดก็คือทำให้สุกก่อนคุณหมอแนะนำอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้
กินร้อนช้อนกลางแล้วก็ล้างมือนะ
อ่าครับไอไอตัวตัวเนื้อเหล่านี้เนี่ยซึ่งถ้ามันมีเชื้อโรคหรือว่าเชื้ออะไรบางสิ่งบางอย่างเข้าไป มันจะมีปริมาณบ่งบอกไหมคุณหมอว่ามันมีสะสมอยู่ในในในเนื้ออย่างนี้เนี่ยมากจนกระทั่งเรากินไม่ได้แล้วคุณหมอด้วยตาก็รู้เลยเนี่ยมีไหมฮะ
โอ้อันนั้น
หรือยากอ่ะ
รู้รู้เลยก็มีค่ะ
เหรอฮะอ๋ออ๋อ
ก็คือเราจะดูลักดูจากลักษณะของสีเนื้อเนาะว่าสีเนื้อเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าเกิดว่าปริมาณเชื้อมากๆเนี่ยอาจจะส่งกลิ่นละก็คือเป็นกลิ่นที่เหมือนกลิ่นเน่าเนาะ
อ่า ครับครับ อืม สีเขียวเขียวอะไรอย่างงี้ป่ะ
หรือว่าเป็นขาวๆใช่แล้วลักษณะของเป็นสีเขียวๆบาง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 อย่างเป็นเมือกก็มีเหมือนกันค่ะ
อ๋อ ครับ ครับอย่างอย่างถ้าเป็นสีเขียวเขียวนี้เป็นต้นเนี่ยเราไปตัดเอาสีเขียวออกแล้วรับประทานได้ไหมฮะ
จริงๆก็ไม่ไม่แนะนำนะคะ
ไม่ควร
แต่ถ้าเกิดว่าใช่แต่ถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็คือแนะนำอ่าก็ตัดตัดแล้วก็ทำให้สุกเลยปรุงให้สุกเลย
ครับ อืม
นะคะ
ครับถ้าไม่สุกจะเกิดอะไรขึ้นกับเราครับ
ถ้าไม่สุกนะคะ อันนี้ ไม่เพียงแต่เป็นเชื้อไวรัสแล้วล่ะ จะติดพวกเชื้อแบคทีเรีย
ครับ
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดอาหารเป็นพิษได้นะคะ
อืม
ในบางรายก็ถึงขั้นรุนแรงเข้าโรงพยาบาล
อืม
ก็เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เลย
ครับอันนี้ เราไม่มีข้อยกเว้นใช่ไหมฮะว่าแหมเดือนหนึ่งจะกินสเต็กสักชิ้นหนึ่งน่าจะไม่ติดปั้งหรืออะไรทำนองนี้
<laughs> จริงๆไม่ถ้าเกิดว่าเป็นเป็นพวกของสเต็กเนาะเออแล้วก็มีการประกอบอาหารแบบสุก
มีเดียมมีเดียม
ก็โอ้ถ้ามีเดียมมีเดียมก็ยังก้ำกึ่งนะคะ มีโอกาสที่ทั้งทั้งจะมีเชื้อแล้วก็ไม่มีเชื้อแต่โอกาสเนี่ยน้อยกว่า
ใช่ใช่ ครับ
ถ้าเกิดว่ากินแบบแรเลย
แบบแรเลยอืม
ต้องตัด อ่า
อันนั้นน่าห่วงแล้วเพราะมันแต่อย่างว่าเขาก็บอกว่ามันหวานดี
ใช่ใช่
แล้วจะทำยังไงฮะคนที่ชอบแบบนั้น ต้องต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษไหม
เอ่อ ตัด ตัดก่อนดีกว่าค่ะอันนี้คือแนะนำแนะนำกินแบบสุกไปก่อนดีกว่าเพื่อความ
<laughs> สุกดีกว่านะฮะ
ปลอดภัยเองดีกว่าใช่
อ่าครับมันจะอร่อยน้อยกว่ากันนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรบ้างแล้วแต่คนชอบด้วย
ไม่เป็นไรใช่
นะครับอ่าเอาเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยทางทางหน่วยราชการเองโดยเฉพาะทาง
ต้องค่ะ
อะไรนะฮะกองโรคติดต่อเองเนี่ยเรามีมาตรการในการดูแลเพื่อ ไม่ให้มีปัญหาเกิดขึ้นในสัตว์ยังไงครับ
ค่ะสำหรับปัญหา อันนี้ขอขอโทษนะคะในสัตว์ที่คือในสัตว์ที่เป็นเป็นเนื้อสัตว์หรือว่าเป็นสัตว์ที่มีชีวิต
ครับ ทุกประเภทนะฮะ เอ่อเป็นสัตว์มีชีวิตแต่ป้องกันความเสี่ยงไว้ก่อนอาจจะติดโควิดได้
อ่า โอเค ค่ะค่ะจริงๆแล้วเนี่ยในในสัตว์นะคะเราก็ยังไม่มีรายงานเหมือนกันนะเนาะว่าว่าจะเป็นแหล่งที่ทำแพร่เชื้อมาสู่คนได้นะคะซึ่งเอ่อถึงแม้ว่าในบางในบางรายงานบทความทางวิจัยนะคะจะบอกว่าพบเชื้อในสัตว์ก็ตามนะคะแต่ว่า
ครับ อืม
ในบางครั้งก็เกิดจากการที่สัตว์ติดสู่เอ่อตัดสัตว์ติดมาจากคน
อ่าครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยการป้องกันตนเองเนี่ยก็ยังคงเป็น เป็นหนทางที่ดีที่สุดนะคะแล้วก็เอ่อถ้าเกิดว่าท่านใดก็ตามที่มีสัตว์เลี้ยงนะคะก็หมั่นหมั่นสำรวจสุขภาพของสัตว์ของท่านอยู่เสมอๆก็ได้ค่ะถ้าเกิดว่ามีอาการผิดปกติอะไรก็แนะนำพาไปพบกับสัตวแพทย์จะดีกว่าเพื่อให้
อืม ครับ อ่าครับ
ทางสัตวแพทย์เนี่ยช่วยช่วยวินิจฉัยอีกทีนึงด้วยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วโรคในสัตว์เนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะเยอะไม่ได้เป็นแค่แค่โคโรนาไวรัสอย่างเดียวค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยค่ะ
ครับแต่แต่ว่า อืม ครับไม่ได้แปลว่า เชิญนะเชิญคุณหมอฮะ
ค่ะอ๋อคือจริงๆแล้วส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการติดเชื้อโคโรนาไวรัสในสัตว์เนี่ยมักจะมีเรื่องของระบบอาการท้องเสียซะมากกว่า นะคะไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นหวัดไม่ได้เป็นอะไรค่ะ
อ๋อ อ่าครับแต่ว่าเอ่อโอกาสที่ตอนนี้จะมีโควิด สิบเก้า ในสัตว์ในบ้านเรานี่ยังเป็นศูนย์อยู่ใช่ไหมฮะ
ยังเป็นศูนย์อยู่ค่ะคือเอ่อทางกรมปศุสัตว์นะคะได้มีการ
ยังเป็นศูนย์อยู่อืม
สำรวจเหมือนกันค่ะว่าจะมีโอกาสไหมที่สัตว์เนี่ยจะจะติดโรคโควิดจากคนได้นะคะซึ่งในประเทศไทยนะตอนนี้เนี่ยยังยังไม่มีอุบัติการณ์เกิดขึ้นค่ะใช่ค่ะ
ครับ ยังไม่มีอืม ครับเอ่อแม้ผมคิดเกินเลยไปหรือเปล่าไม่ทราบเกิดสมมติมันมีที่ประเทศใดประเทศหนึ่งแล้ว นกมันกลายเป็นพาหะขึ้นมาไม่ไม่มีนะคุณหมอนะผมคิดมากเกินไปนะ
อ๋อ คือจริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าเชื้อโคโรนาไวรัสเนี้ยค่ะมันค่อนข้างที่จะจำเพาะกับกับกับสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วยเหมือนกัน
อ่าฮะครับ
นะ ก็คือเชื้อไวรัสบางชนิดเนี่ยจำเพาะอย่างเช่นโคโรนาหนึ่งเก้าเนี่ยเรายังไม่พบรายงานว่าติดติดไปถึงจนถึงสัตว์ปีกหรือว่านกอะไร
อ่าอ่า อ่าครับครับครับ
เรายังไม่พบรายงานตอนนั้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่นกจะบินบินข้ามมามายังประเทศเราเนี่ยโอกาสที่จะแพร่เชื้อมานี่น้อยมากๆจนถึงขั้นไม่มีเลย
ครับยังยัง อ่าจะได้สบายใจกันนะครับเอาละครับก็รับประทานกันต่อไปขออย่างเดียวให้ทำสุกก็แล้วกันนะคุณหมอนะ
ใช่ค่ะถูกต้อง
ครับ เอาละครับวันนี้รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสัตวแพทย์หญิงอรพิรุฬห์ยุรชัยนะครับนายสัตวแพทย์ชำนาญการกองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคคุณจตุพันธ์
อาก็
ผมมานึกถึงสเต็กเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าใน Facebook ผมเนี่ยจะมีมาเรื่อยเนี่ย เอ่อ
เขาก็เสนอมา
เสนอมาเป็นเนื้อเนื้ออะไรจากออสเตรเลียบ้างจากญี่ปุ่นบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ สวยงามดีนะ ดูแล้ว
ใช่แต่ว่าภาพที่เขาออกมาปรากฏเนี่ยมันไม่ใช่สเต็กที่แบบสุกแล้วไงเพราะถ้าสุกมันจะไม่มีสีแดงๆใช่ไหมมันมันจะไม่น่ากินเนี่ยเขาก็เอาแบบเอาเอาแบบ
เออๆค่ะ ที่มันมีสีสันนิดหนึ่ง
อ่าคือไม่เกินไม่เกินมีเดียมอะเอาง่าย
ให้ อ่า ดูแล้วจะได้เชิญชวนให้รับประทาน
ๆไม่ชวน กินไม่ลงฮะอันนี้ไม่ใช่และและแต่รสนิยมนะฮะแต่ผมไม่ชอบ
<chuckles> หรือยังไง อา เหรอ ค่ะ
ครับอ่ะเอาละนี่เป็นช่วงเล่าข่าวเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับอาจารย์พันธ์ครับ
ค่ะในช่วงหน้านะคะพบกันในช่วงเล่าเรียงค่ะพูดคุยถึงเรื่องอาชีวะนั้นเตรียมพร้อมเปิดเทอมเข้มงวดตามคู่มือป้องกันโควิดในสถานศึกษาค่ะพูดคุยกับคุณณรงค์แผ้วผลสงฆ์เลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการช่วงเล่าเรียงค่ะ
ครับ ครับส่งคำถามวันนี้ครับทิ้งท้ายกัน
วันนี้ค่ะทางรายการถามว่าธนาคารออมสินเชิญชวนออมเงินกับสลากดิจิทัลอายุหนึ่งปีหน่วยละยี่สิบบาทค่ะสามารถระบุจำนวนเงินที่ต้องการฝากได้สูงสุดไม่เกินกี่บาทค่ะ
ครับส่งคำตอบมานะครับ เอส เอ็ม เอส สี่ สอง สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ห้า Facebook Live เข้าไปที่เพจของเล่าสู่กันฟังนะครับเดี๋ยวเราพักกันตรงนี้ครับสักครู่ครับ